ใส่แม่งดีกว่า แต่กูทำลายหมู่บ้านนี้เลยดีไหมเนี่ย เพราะมันแท้ๆเลยผมเลยพลาดมังกร tier 5ไปอ่ะ จ้าเอ๋ ขอตึงๆขอตึงๆ ดีดีดี โอ้ยอะไรวะมังกรเหี้ยอะไร โคตรกาก ได้อยู่ เราต้องเริ่มเก็บเสบียงได้แล้วนี่ว่า มาดิ โอ้ โอ้ อย่ากัดอย่ากัด เออเฮ้อ มังกรเหี้ยอะไรไก่ชิบหาย นับอะไรนับเงินในรังเหรอน้องนับเงินในรังเหรอน้อง นับเงินในรังอยู่เหรอน้อง โอ้ย เหม็นน้ำลายว่ะเหม็นน้ำลายว่ะไอ้เหี้ย ไม่แปรงฟันมากี่ร้อยปีแล้วเนี่ย มาดิมาดิมาดิ โอ้โห มาสร้างรังอะไรกลางน้ำวะเนี่ย เจ้าของบ้านเอามีวะ ไม่ต้องล่องไม่ต้องล่องไม่ต้องล่อง มาหาถึงที่แล้วเนี่ย อย่าล่องอย่าล่อง เฮีย เฮีย ฮึฮึเฮียอะไรเออเอออะไรนี่เฮ้ย เอ้า มาจากไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยออกนะ นั่นไงกูว่าละ โอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ยน้อง เหี้ยแบตจะหมด เอา ไปชาร์จกลัว ดีนะกูไหวตัวทันไอ้เหี้ย แม่ง มึงไม่โผล่มาดีๆวะมึงชอบมา jump scare กูเป็นเหี้ยเนี่ยแล้วสายชาร์จกูไปไหนแล้วเดี๋ยวเฮ้ย มาดิ มาดิขอตึงๆขอตึงๆ ไอ้เหี้ย จะไม่ได้นอนเพราะมึงนี่แหละ มานี่ดิ ยุ่งฟรีก็บอกว่า ห่วยมึงปัญญา ไม่ได้ดีใจหรอกโอ้ยอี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  อีเดี๋ยวมามาดิ มาดิ แต่ว่าเป็นเหี้ยอะไรกูถามมาเถอะ พ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยทุกหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย มึงชอบมีรังใกล้หมู่บ้าน อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮียแล้วแม่งสองตัวจริง เฮีย แล้วกูลงไปแป๊บ อรุณสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์ โอ้โหจะเจอไอ้เหี้ยไปกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอดีเป๊ะ เลขอย่างสวย